เสียมเปิดหน้าดินแล้วพี่น้อง มีรากฝอยให้ได้รุ่นให้ได้โดนอยู่ ไส้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยม จากจากที่มีคนสั่งซื้อนะพี่น้องนะ น่าจะเป็นโพรง ดินหุ่นนะวะ ไปนั่งวิจารณ์ส่งไม้กันพี่น้องถมเสร็จแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ก็เขียวไปละ <laughs> เขียว Korat Bonsai Farm ครับพี่น้อง มาติดตามรุ่นตอนนี้กัน เนี่ย ซากเก่าอย่างที่เห็นต้นคลิป มารุ่นกันว่ามันจะใช้ได้ไหมคนกิ่วไหมมีอยู่สองสามตอติดกัน ก็ยังอยู่ในมุมเดิมคณะท่านเดิมพวกเดิม มารุ่นเลยเก็บเลย ขุดเลย ลองแคะรุ่นดูกันก่อนพี่น้อง ค่อยๆรุ่น <laughs> ภาวนาว่าอย่ากิ่วเด้อ ให้ได้เด้อสวยเด้อขอไม้ top form เด้อ คือแบบว่าเอาไปแล้ว แบบนี่เลยมีรากฝอยคนใหญ่ปลายเรียวเลย นี่ เพราะว่าโคตรไปแล้วห้าต้น จริงๆนะผมอยาก ไล่สดหัดไล่สดแบบมาโคตรไม้เราไล่สดไปด้วยนั่งคุยกับพี่น้องไปด้วยอ่ะแต่ก็เนี่ย ที่ผมไปลองอ่านลองเปิดดูนะ มันต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งถ่ายเครื่องหนึ่ง อ่านคอมเมนต์แล้วก็ เอ่อพูดคุยไปด้วยแต่ผมเนี่ยมันทำคนเดียวไง จะมาตั้งกล้องผมก็กลัวคือมันอยู่กลางป่ากลางโคกกับพี่น้องมันไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะ เกิดใครมาวิ่งขั้วโทรศัพท์ไปลิฟต์นี่สวยเลย <laughs> นั่งอยู่อย่างงี้ก็ยังมองซ้ายมองขวาตลอดเวลาเลยพี่น้องเลย เพราะว่าเรามาอยู่นั่งอยู่คนเดียวโคตรคนเดียว อืม เนี่ยก็เล่าให้ฟังหาเรื่องคุย ขอให้อ้วนขอให้เตี้ยทั้งหน่อยเถอะ มาเสียมเลยดีกว่าจะได้เร็ว เสียมเปิดหน้าดินแล้วพี่น้องมีรากฝอยให้ได้รุ่นให้ได้โดนอยู่ อืมแต่ก็มือซนตามภาษานี่ ไปแคะเอาไอ้ซากที่ว่าเก่าๆมันคือถ้าซากพูๆอย่างงี้ก็เหมือนเอาไปหลอกตากันนะเนาะก็พยายามแคะออกอันไหนที่มันพูเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยถ้ามันเป็นแก่นเป๊ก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 ไม่พูนะผมก็ไม่เอาออกแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมแงะออกเลยเนี่ย คือมันมันพุจนเอาไม่ได้ แล้วเผื่อมันมีปวกมีดินหุ่นอยู่ข้างในไง เนี่ยจากคนไหนจำไม่ได้ไปกลับไปดูต้นคลิปเด้อว่าตอนแรกทรงมันเป็นยังไง ผมก็ตัดออกแค่ออกจนเหลืออยู่แค่นี้แหละ เป็นคนชอบคุยแค่แงะเขี่ย เดี๋ยวทรงประมาณนี้อาจจะต้องเปลี่ยนด้านหน้าเป็นไอเอาด้านนู้นเป็นด้านหน้านะนี่รากฝอย สิ่งสำคัญสำหรับผมนี่คือรากฝอย มาโคตรเลย ได้ได้ได้ <laughs> สรุปแล้วได้ได้ อ่ะอีกสักนิดนึงที่คาใจ น่าจะหมดแล้วแหละ ไอ้ที่มันเป็นพูแบบเมื่อกี้เนี่ยพูเป็นนั่นน่ะ เออน่าจะเหลือเป็นแบบแก่นๆมันเลยทีเนี่ย เอาเหลือหน่อยนึง อือนี่เห็นไหม เนี่ย เอาแงะแงะเอาไอ้พูๆอย่างนี้ออก มันจะได้เหลือไอ้ที่มันเป็นแก่นๆมัน จะได้เห็นทรงแท้จริงของมัน เดี๋ยวโคตรขึ้นก่อนพี่น้อง นี่ ดินอย่างเงี้ยหนาอย่างเงี้ยโคตรง่าย คือผมจะขุดตุ้มแบบพอดีไปเลย เหมือนทุกครั้งอ่ะ ถ้าถ้าไม่ขุดแบบพอดีก็ต้องไปนั่งแต่งให้มันพอดี ไม้เล็กก็ทำตุ้มเล็กไปไม้ใหญ่ก็ทำตุ้มใหญ่ ขี้ข้านขี้เกียจไปตัดไอตอนปลูกเสร็จแล้วมาตัดเนี่ย ไส้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยม จากจากที่มีคนสั่งซื้อนะพี่น้องนะมีคนถามสั่งจองสั่งซื้อมาน่ะเขาอยากได้ประมาณนี้แหละสักแขน สักด้ามเสียม ใหญ่สุดก็ไม่เกินหน้าแข้งคือสรุปยกคนเดียวไหว มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ เออเขาอยากเลี้ยงตะโก แต่จะไปเล่นไส้ใหญ่ก็รอไม่นานไม่ไหว แล้วก็ เออ มันไม่มีที่วาง โอ้ เจอโพรง โพรงอะไรนอนี่ เขาก็ ไม่มีที่วาง อืม แล้วผมก็ดีนะโคตรไส้เนี่ยมันไม่เหนื่อยมาก แบกก็ไหว ถึงมันจะราคา ไม่ได้อย่างไม้ใหญ่ๆนะ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าราคามันไม่ มันไม่ได้อย่างไม้ใหญ่หรอก แต่เราอาศัยว่า หาเยอะๆอู้มือก็ล่วงไปก็ลืมเดี๋ยวมาดูเนี่ยมันรุ่นโพรงอะไร โพรง กว่าตุ้มแตก น่าจะเป็นโพรงดินหุ่นนะวะ เออ กลัวถ้าตุ้มแตกอะ เอาไงล่ะ ขุดอ้อมแล้วกัน ตอนนี้ขุดรอบแล้วลาดยางแล้วกันเพื่อความชัวร์ เพราะว่า ถ้าตอนแรกตั้งใจว่าจะขุดฝั่งเดียวแล้วก็ซาบลาก แล้วก็ค่อยขุดอ้อม ถ้าเจอโพรงอย่างนี้เพื่อความชัวร์อ้อมดีกว่าเราลัดเอายางรัด เดี๋ยวไปดูทรงกันเหมือนเดิม <laughs> บอกเหมือนเดิมแต่ก็นั่งคุดไปก็คุยอดไม่ได้ที่จะมองหาทรงใหม่เลยพี่น้องเพื่อมันได้ทรงอะไรแปลกๆคือตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าถ้าเอากิ่งนี้ออกนะ เอาอย่างนี้ออกนะมันจะโอเคไหมโชว์ซากด้วย เออเนี่ย เนี่ย คนคนหาไม้มันก็ต้องตาอ่านกินอย่างนี้แหละพี่น้อง ตามันจะต้องแบบ มองหาเหลี่ยมหามุมคุดไปหาเหลี่ยมไป หามุมไหนจะสวยหน้าไหนจะได้จบไว ยังไงจะถูกใจคนซื้อหรือถูกใจเราด้วย หลักๆก็ต้องถูกใจเราก่อนนะเนาะเราถึงคุด คุดรอบแล้วโอเคมัดยางก่อนเป็นโพรงของดินหุน รถอัดฟางมาแล้ว พอได้มีหมู่ คือมาแต่เช้า มาแต่มืด ตีห้าอย่างที่เห็นในคลิปก่อนๆนะพี่น้องตีห้าครึ่งออกบ้าน ทำคลิปก็ดีอย่างหนึ่งนะเหมือนมีหมู่คุย มันไม่เหงาดิ แต่ก่อนโค้ดก็โค้ดอย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาบึดจำบึด เดี๋ยวนี้ทำคลิปก็เออมีเหมือนเหมือนมีหมู่คุยอ่ะเออกลับมาเรื่องเก่าไอ้เรื่องที่ว่าอยากไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวจะไปศึกษาวิธีการ ไลฟ์สดจริงๆจังๆสักหน่อยก่อนพี่น้องเลย คือโทรศัพท์ใช้สองเครื่องนะผมมีแต่มันมีแบบ Wi-Fi คือเครื่องนึงถ่ายคลิปเนาะเครื่องนึงก็ต้องแบบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบอย่างเงี้ย สมมติว่า คุดไป มีคนทักมาอ่านคอมเมนต์ไปคุยไปนี่แต่ไลฟ์สดเนาะมันเป็นชั่วโมงแน่นอน <laughs> มันจะได้ไหมไม่แค่นั้นแหละมัวแต่คุย ขนาดทำคลิปก็ยังคุย คุยน้ำไหลไฟดับ แล้วก็เรื่อง ที่ผมเคยพูดครั้งที่แล้วนู่นนะ ที่อยากได้แบบว่า สาวๆมาทำคลิปร่วมกันน่ะมาคุดตะกู <laughs> ยังมีความคิดนั่นอยู่นะเออ คืออยากอยาก ยังไงล่ะ อยากลองอะไรใหม่ๆมาพี่น้องตื่นเต้นน่ะคือ แต่คงต้อง มีทุน แต่ไม่ถึงก็จ้างเขานะจ้างไม่เอามีทุนในที่นี้หมายถึงว่าเขาก็คงต้องมีเพื่อนมาแล้วก็ต้องมีข้าวมีน้ำเลี้ยงเขาเนาะ จะมานั่งจะมาตะพายถ้าแซนด์วิชห่อหนึ่งก็ไอ้ ไอ้ น้ำขวดหนึ่งก็คงไม่ได้ คืออยากให้มันมีเกิดความแปลกใหม่ขึ้นบ้างไงล่ะ มันเห็นแต่ผมทุกวันมันก็เบื่อนะ อืม เออขาดแล้ว นี่ลดโอกาส เสี่ยง อ่าเดี๋ยวไปวิจารณ์ทรงกันลากฝอยเต็มเลย ไปดูทรงกัน ไปนั่งวิจารณ์ทรงไม้กันพี่น้องถมเสร็จแล้ว ได้หกต้น จากคลิปเก่าด้วยนะ คลิปนี้ได้ต้นเดียวเอาต้นเดียวส่วนที่เหลือเดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้ค่อยมา นี่ มอมแมมเป็นหมาเลย ที่ชอบที่ชอบพูดประจำอ่ะ ตะกุยเป็นหมาก็คุยเตาถ่านอ่ะพี่น้อง <laughs> เรื่องจริงมันจะเป็นอย่างนี้แหละมาตัดลาก คุยถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย เรื่องการทำคลิปเนาะไล่เออไล่สด เดี๋ยวต้องไปศึกษาจริงๆจังๆ คือ บางทีก็อยากมีโมเมนต์นั่งคุยอะ เห็นคนอื่นเขาไล่สดกันก็ดูสนุกสนานดีนะ ก็อยาก ลองทำมั่ง เผื่อมันจะเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ แล้วก็ เผื่อคนไหนมีอะไรถามมาว่าแบบ อืม แต่เออเราถ้าเขาถามมาแล้วตอบไม่ได้ทำไงล่ะไม่อายเขาเนี่ย <laughs> ยิ่งยิ่งไม่ใช่บอนไซแบบว่าสายความรู้ซะด้วยเป็นบอนไซสายบันเทิง เดี๋ยวต้องเอาไปคิดดีๆก่อนนึงก่อน เนี่ย ตัดรากเหรอ รากฝอยเยอะแยะ อันนี้ผมจะตัดตัวนี้ออกก่อนไอ้ที่มันพุ เห็นไหม ขออภัยด้วยพี่น้องถ้าจะเห็นเท้าเห็นอะไรเบื้องคือมันต้องช่วยกันนะ เนี่ยมันมา ไม่งั้นมันล็อกไม้ไม่อยู่ ผมว่าสายคุดว่าเป็นอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ อืม นี่ มาดูกัน ตอนแรกที่เห็นเจ้าด้านนี้ด้านหน้าเนอะแล้วแค่ไปแค่มาไม่สวยตอนนี้เกิดปิ้งไอเดียใหม่อ่ะผมอยากเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า คือไม่ได้โชว์ซากแต่มันต้องเอากิ่งนี้ออกนะเนี่ยต้องเอากิ่งนี้ออก มันโชว์ซาก แล้วเลือกเอาว่าสองกิ่งนี้จะเอากิ่งไหนไว้อู้หาตะกันไกลทุกคลิปเลย นี่ อาจจะเอาเป็นนี่ยอดเอานี่ตัดต่ำลงมาเป็นกิ่งหนึ่งเอาไอ้อันนี้ออกซะมันเกะกะแต่อันนี้เอาไว้ก่อน คือยังลังเล เผื่อ อันนี้อันนี้เผื่อจริงๆไม่ตัดจริงๆอันนี้ คือมันเหนื่อยแล้ว แล้วก็ตัดไปหลายต้นแล้วเผื่อพลาดเดี๋ยวพี่น้องบอกว่าเหลือไอ้กูตัดมึงเขียววะ มึงตัดหมดแล้ว ซื้อมาจะเหลืออะไรหรอไม่ถูกใจอีก <laughs> เนี่ย ได้ตอนนึงวันเนี้ยไอ้คลิปนี้นะ เดี๋ยวเราแก้ต้มให้ดูเราจะหาว่าตุ้มเล่า นี่ นี่ไม่เล่าไม่แตกรากฝอยเพียบ นี่ ตั้งเน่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 ง <laughs> อันไหนอันไหนไม่เล่าเนื้อถึงกล้าแกว่งอันไหนเล่าไม่แกว่งนะ <laughs> ตัดคลิปสักหน่อยหนึ่งก่อน อืม หน้านี้ไม่สวยหรอกเด้อ ไม่สวยเนี่ยสวยไหม มันก็แล้วแต่มุมมองอะเนาะแล้วแต่คนชอบอะเนาะ อ่ะไปละหิวข้าวละ กี่โมงละ โทรศัพท์เหรอ น่าจะได้เวลากินข้าวแล้วพอเริ่มท้องเริ่มร่องเก้าโมงแปดนาที กว่าจะห่อเสร็จกว่าจะเดินไประยะทางก็ประมาณ ครึ่งกิโลถึงรถที่จอด ห่อ เอาละครับพี่น้องเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm บอนไซสายบันเทิงนี่พี่น้องนะ อย่าเอาสาระมากดูเอาฮาสนุกสนานไป <laughs> คือทำนั่นมันก็เหนื่อยพอแล้วเนาะไปละสวัสดีครับผม จริงจังมากมันเหนื่อยพี่น้องปวดหัว